สวัสดีค่ะ วันนี้ฟาร์มพาเพลินจะพามาดูวิธีการป้ายเขาวัวนะคะ ตัวนี้ชื่ออ่างเปานะ เกิดวันที่ 12 เป็นวันตรุษจีน ยายเขาออกลูกมาเป็นตัวเมียนะคะ แล้วลูกสาวเขาก็คลอด ลูกสาวเขาเป็นลูกตัวแรก ก็คลอดออกมาเป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็นหลานของพารวย แม่เขาชื่อดอกคูณ อันดับแรกนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะ นี่มียา ป้าย กรรไกรนะ กรรไกร ไม้อะไรก็ได้นะคะ ไม้จิ้มฟงจิ้มฟันก็ได้ แล้วก็ถุงเอาไว้สวมมือเรานะคะ ขั้นตอนแรกนะ เดี๋ยวเราจะตัดขน วิธีการนะ เปาไม่ต้องกลัว ทีมอย่าเพิ่งเข้าใกล้มันดิ วิธีการนะคะ เปา ทำไมมันดื้อวะ อันนี้มันโตแล้วนะคะ มันทำช้าไปเดี๋ยว วิธีการนะคะ เราค้ำหา
เดี๋ยวต้องผูกคอมันดิ
ผูกใกล้ๆ ตัวนี้มันเริ่มหลายวันแล้วนะคะ ทำช้าไปหน่อยมันก็เลยเริ่มดื้อแล้ว จริงๆออกมา3 วัน 5 วันก็ทำได้เลยนะคะ ไอ้เปามันออกมาหลายวันแล้ว อันดับแรกนะคะ เนี่ย เราจับมันจะมีปุ่มๆอยู่ตรงเนี้ย เป็นปุ่มที่จะเกิดเขานะ เราจับหาให้เจอเนี่ย
ขนยาว
เปามันขนยาวแล้วเราก็ตัดนะ ตัดออกให้หมด มันโตแล้วมันดื้อหน่อย ไอ้พวกนี้ทำแล้วนะคะ เนี่ย แก๊งสามดำ แก๊งสามดำ เฮ้ย หัวตั้งมันแสนสุขเลย ตัดให้ถึงหนังเลยนะ แต่ไม่ตัดหนังนะ ไหนจับดูดิ ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
นี่ทางนี้ มาทางนี้หน่อย ทีมมาข้างหน้าไปแล้ว ทางนี้
ไม่เท่าเหรียญ10อะ
ตัดเป็นวงกว้างประมาณเหรียญ10นะคะ 3ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้ตัวเดียวที่แยกออก นอกนั้น2ตัวนี้ดำเหมือนกันเลย ตัวไหนยาย่า ตัวไหนใครเนี่ย <laughs> ว่าอัธยาศัยดี ยาย่า แล้วก็ชื่ออะไรอีกนะ
นะโคล่า
โคล่าแล้วก็ปาปิก้า ฮะ อะไรนะ
คือ
มันชื่อปาปิก้า มันชื่อปาปิก้าต่างหาก สองตัวนี้ยังกระแฝดกันเลย
มาแล้ว
<laughs> มันดื้อมันตัวใหญ่ด้วยมันเกิดมาตัวใหญ่นะคะแล้วมันหลายวันแล้วมันก็เลยดื้อ ไม่มีเวลาทำให้นะ ขนยาว ตัดให้เป็นดวงแบบนี้นะนี่มันจะมีปุ่มเขาขึ้นมาแบบนี้ ไหนมาดูผลงานสิ มาดูหน่อยปุ่มหายไหมมานี่ นี่มาใกล้ๆสิลูกมา หนูก็ได้มา เนี่ย มา อยากเข้าแต่ไม่มามาเร็วขอดูหน่อย มาเร็วเห็นแผลไหมมาดูเร็ว มา
เฮ้ย ไม่ใช่เรื่อง
มันดึงเชือกไงแล้วมันรัดคอมัน นี่นะคะนี่เห็นไหมเขาก็จะมีขนขึ้นมาปกติแล้วเนี่ยไม่มีเขาแล้ว เนี่ยจะมีรอยเป็นแผลเป็นอยู่ตรงนี้ เขาไม่ยอมให้จับ นี่นะคะนี่เห็นไหม ตุ่มตรงนี้ เปาโชว์ลูกนี่ เราต้องเอาเข่าเขาออกนะคะไม่งั้นนะเขาจะมีอาวุธในการสู้กันและแย่งอาหารกันกินแล้วก็ทิ่มกันแล้วตอนนี้มันก็จะเจ็บ วัวนมเราไม่ค่อยเอาเข่าไว้เนาะ พอจะจับไม่ให้จับ เอ้ยกินไม่ได้ <laughs> ช่วยกันงับมือใหญ่เลย มา นั่นน่ะ ทำเป็นจำไม่ได้ แปลกหน้าอะไรกินนมถึงมือฉันอยู่นะ ไม่รู้ พอลืมแล้ว แต่เปาไม่เคยกินนะเปาไม่รู้จักเปาบอก <laughs> เดี๋ยวเราเอา ยาป้ายนะคะ นี่นะประมาณไหนไหนขอดูยาหน่อย ใช้เยอะขนาดนั้นเลยอะ ประมาณนี้นะ นี่นะ เปาอยู่เฉยๆลูก ป้ายไปตรงที่เป็นเขาเนาะ มันจะคันๆยิบยิบจิบจิบ แล้ววัวเขาก็จะคันๆหน่อยนะ ใส่ถุงนะคะถ้าใครมีถุงมือก็ถุงมือนะขยี้ ขยี้นะอย่าให้โดนมือนะมันกัดนะ แล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งมันก็จะเริ่มเป็นสะเก็ดนะคะ เริ่มลอก ถ้ามันดูแล้วอุ้ยมันดูแล้วมันเยอะเกินอ่ะมันกัดจนแบบ กัดจนซิบซิบแล้วพรุ่งนี้เรามาดูแล้วมันซิบซิบแล้ว มันดูเหมือนเราทาเยอะเกินไปเราเช็ดออกได้นะคะพรุ่งนี้เราเช็ดออกเลย
เฉยลูกเฉยลูก
อย่าให้เขาเลียนะอย่าให้เขาเลียกัน ข้างนี้เติมอีกหน่อย
อืมเติม
อย่าเลียนะลูก เบา
เริ่มออกฤทธิ์แล้วเริ่มคันแล้ว
เริ่มคันแล้วเริ่มอยู่ไม่เฉยแล้วเริ่มยิบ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  น้ำลายฟูปาก เปาบอกอุ้ยอุ้ยลากมันกลับไปหน่อยดิมันจะหายใจไม่ออก
เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอะไรแล้วมันหายใจไม่ออกถอยกลับไปเปาพอยัง อ่ะ ปล่อยนะจะตายแล้วเปาบอกจะตายแล้ว เตรียมวิ่งหนีนั่นไงนั่นไงนั่นไง <laughs> เป็นไง สัมภาษณ์หน่อยค่ะคุณอ่างเปา
คัน
เนี่ยค่ะอาการเห็นไหมพอเราทำตอนโตมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเริ่มคันมันจะเริ่มยกขามาเช็ดเริ่มไปถูไปไถเราต้องทำตั้งแต่มันเล็กๆนะคะ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นเขาคันไหม
ไม่
เนี่ย
ไม่เกิน20 วันนะตั้งแต่แรกเกิด
ไม่ใช่แล้ว
ใช่ ตลาดเขาก็บอก
ฉลากอะบอกแต่ว่าเอาจริงแล้วมันไม่ได้พอมันยิ่งโตมันยิ่งทำยาก เห็นไหม <laughs> คัน เดี๋ยวเราดูนะคะพรุ่งนี้ถ้ามันดูแล้วแบบโอ้ยหนังมันบางจนแบบ ไอ้นี่แล้วอ่ะเราเช็ดนะแล้วเขาก็จะไม่เป็นไร มันไม่เข้าไปถึงสมองนะมันแค่ทำให้เขาไม่เกิด
แต่ถ้าอย่าป้ายโปะเยอะ ป้ายโปะเยอะก็กัดสมองอ่ะ อาจจะลง
เราค่อยๆเพิ่มเอาได้นะถ้าเราดูแล้วอุ้ยยัง ไม่เข้าเลยเราก็เพิ่มเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมพอเริ่มโตแล้วเขาจะเช็ดแบบนี้ถ้าเป็นตอนตัวเล็กๆทำตั้งแต่เล็กๆอ่ะ เขาจะไม่เป็นแบบนี้นะ เนี่ยเริ่มเกาละ
ไม่รู้ รู้ถึงนั่นนะ
เริ่มเกา <laughs> คันไม่เป็นไรนะคะไม่ได้จะตายนะเขาแค่รู้สึกคันแล้วเขาพยายามจะถูนะ นี่ เนี่ยเห็นไหมพอโตแล้วมันจะเริ่มถูเริ่มไถยามันก็จะแบบโดนเช็ดออกอะไรเงี้ย อาจจะต้องซ้ำนะคะเนี่ย ถ้าทำตอนเล็กๆเขาก็จะแค่รู้สึกคันๆแต่เขายังทำไม่เป็นว่าเขาต้องเช็ดยังไงนะมันก็จะง่าย เริ่มคัน <laughs> เริ่มอยู่ไม่เฉย นี่นะคะ นี่ อันนี้ก็เป็น ลูกหลานของฟาร์มเราเอง เห็นไหม มันจะไม่มีเขา ใช้ได้ผลนะคะ วิธีนี้ เดี๋ยวพาเข้าไปดูพารวย มุดเข้าไป มุดเข้าไป พารวยเล่นได้ เห็นไหม ไม่มีเขาโผล่เลย สองข้าง มีไหมลูก ไม่มีเขาออกมานะคะ เวลาเขาโตขึ้นเขาจะไปกินอาหารในรางเขาจะได้ไม่ต้อง ใช้เขาแทงกันนะ มันก็เป็นความปลอดภัยของวัวเองด้วย แล้วก็ความปลอดภัยของคนเลี้ยงด้วย กันยาก็ไม่มี ลิตเติ้ลก็ไม่มีนะคะ นี่ไม่มีหมดเลย เดี๋ยวจะไปดูรุ่นโตกว่านี้ที่เราทำไว้เนาะ ตัวนั้นนะคะ ลูกวัวตัวแรกตัวเมียของฟาร์มเรา ชื่อดอกคูณนะ เป็นแม่ของตัวเมื่อกี้นะ นี่ พามาดูอีกตัวหนึ่ง เป็นลูกหลานของฟาร์มเราเหมือนกัน ทำไมมาตากแดดล่ะแสนดี ทำไมตากแดดคนเดียวลูก นี่นะ แสนดีก็ไม่มีเขา แสนดีก็ไม่มีเขา อันนี้เป็นวัว อันนี้ขาวนะคะ ขาวเป็นวัวที่ซื้อเข้ามานะ มันมีเขามาตั้งแต่แรกเลยเนาะ อันนี้มารวยนะ เป็นแม่ของดอกคูณ เป็นยายของอังเปานะคะ วัวตัวแรกของฟาร์มเราที่คลอดออกมานะ แล้วก็เป็นตัวเมียด้วย ก็ได้ลูกเป็นดอกคูณ แล้วก็ได้หลานเป็นอังเปา นี่ ถ้าต้นตระกูลเขาก็จะมีเขาเล็กๆแบบนี้เหมือนกันนะ แต่เมื่อกี้ดอกคูณก็ไม่มีนะคะ นี่ ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมเขามีเขาอ่ะ เขาจะดื้อมากเลยเวลากินอาหารอ่ะ เขาจะเอาเขาอ่ะทิ่มคนอื่นแล้วคนอื่นก็ไม่ได้กิน นี่นะ เนี่ย ส่วนใหญ่วัวนมจะไม่ค่อยปล่อยเขาไว้นะคะ ต้องพยายามเอาเขาออก นี่เนาะ อันนี้กลางวันเขานอนเล่นกันนะคะ นอนเล่นในเพิง อันนี้นี่ เห็นมันจะมีปุ่มๆน้อยๆ อันนี้คือเขาทำมาตอนเขาทำเขาน่าจะทำมาแล้วแหละ แต่ว่ามันเอาไม่อยู่นะ ถ้าเอาไม่อยู่มันก็จะขึ้นประมาณนี้ ก็จะมีเขาน้อยๆ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ แบบนี้เขาก็ไปสู้คนอื่นไม่ได้ ไม่เป็นไร ก็ยังดีกว่าไม่ทำเลยเนาะ ถ้าไม่ทำเลยมันก็จะมีเขา ทิ่มคนอื่น ฝากติดตามฟาร์มพาเพลินด้วยนะคะ ใครอยากดูคลิปอะไร เม้นเข้ามานะคะ จะพยายามทำให้ดูเนาะ วิธีการเลี้ยงวัว เลี้ยงหนู เลี้ยงไก่ชน เลี้ยงหมูขุน อะไรแบบนี้ค่ะ ที่แบบเป็นวิธีแบบบ้านๆ เลี้ยงง่ายๆเนาะ ไม่ใช่ฟาร์มใหญ่นะคะ เลี้ยงแบบวิธีแบบฟาร์มเล็กๆบ้านๆ ถ้าฟาร์มใหญ่แบบมาตรฐานจริงๆ เลี้ยงเยอะๆจริงๆ ต้องไปดูช่องอื่นนะ